ครับ วันนี้ก็มาดูสินเจริญเก็บงานครับ ก็เก็บงานพรุ่งนี้อีกวันก็งานหมดนะครับ งานเหลือน้อยนะครับ รถบางคันก็กลับภาคกลางไปแล้วครับ ก็เหลืออยู่ไม่กี่คันนะครับ คอยเก็บงาน ว่างานปีนี้หมดเร็วมากนะครับ ยังไม่ถึงวันที่ 25 เลยครับ งานหมดก่อนครับ รถเกี่ยวมาเยอะครับ มาเกือบ 15 คันครับ ที่มาเกี่ยวอยู่นี้ วันนี้เกี่ยวเจอข้าวล้มนะครับ เพราะว่า <coughs> เป็นการเก็บงานของใกล้วันสุดท้ายแล้วครับ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งก็หมดงานแล้วครับ รถเกี่ยวก็ต้องย้ายกลับนครปฐมครับ เกี่ยวไม่ถึง 20 วันครับ ข้าวปีนี้หมดเร็วมากครับ วันนี้ก็เกี่ยวประมาณไม่ถึง 30 ไร่นะครับ เพราะว่างานเก็บแล้วครับ เพราะว่ามันมีงานอีก 15 ไร่ เดี๋ยวต้องเกี่ยวพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะเก็บงานได้คงก็ไม่ถึง 30 ไร่วันนี้ ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ